ขอบคุณตัวเองทุกวันก่อนนอน ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ที่ทำงานได้อย่างสมดุลกันเป็นอย่างดี ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉัน ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกๆวัน ขอบคุณดวงตาของฉัน ที่มองเห็นได้ชัดเจน มองเห็นแต่สิ่งที่ดีและโอกาสที่ดีๆ ขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันได้รับฟังเสียงชัดเจน เสียงทั้งภายในตัวฉัน และเสียงของโลกภายนอก ได้ยินแต่สิ่งที่ดีงาม ขอบคุณจมูกของฉัน ที่ได้รับแต่กลิ่นอายแห่งความสุขของชีวิต อันอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณปากของฉัน ที่มีเมตตา มีเสน่ห์ พูดจาแต่สิ่งที่ดี มีวาจาประกาศสิทธิ์ ขอบคุณใบหน้าของฉัน ที่เด้งเด็กเหลือเกิน ขอบคุณเส้นเสียงของฉัน ที่ทำให้ฉันมีเสียงอันทรงพลัง มีเมตตามหานิยม ขอบคุณแขนและมือทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันหยิบจับอะไรก็สะดวกสบาย ขอบคุณหัวใจที่แข็งแรงของฉัน ที่สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณหลอดเลือดของฉัน ที่ทำงานได้อย่างดี ขอบคุณเส้นเลือดของฉันที่แข็งแรง ขอบคุณไตของฉัน ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณระบบกรองของเสียของร่างกายของฉัน ขอบคุณตับและถุงน้ำดี ทำงานได้อย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพ ขอบคุณอวัยวะภายในของฉัน ที่สมบูรณ์แบบและเป็นระบบ ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณอวัยวะทั้งหมดในร่างกายของฉัน ทำงานได้อย่างสมดุลเป็นอย่างดี ขอบคุณทุกๆส่วนของร่างกายของฉัน ที่แข็งแรง ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของฉัน ที่มีพลังไร้ขีดจำกัด ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ที่ทรงพลังและมีภูมิปัญญาอันทรงพลังที่จะซ่อมแซม เจริญเติบโต และทำงานได้อย่างสมดุลพร้อมกัน ขอบคุณธาตุทุกธาตุในร่างกายของฉัน ร่างกายของฉันแข็งแรง กระดูกของฉันแข็งแกร่ง และมีน้ำหล่อลื่นเต็มไปหมด ในข้อต่อทุกๆส่วนของร่างกาย ขอบคุณกล้ามเนื้อของฉัน ที่ทรงพลังทุกๆส่วน ขอบคุณคุณภาพชีวิตที่ดี ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ไร้ขีดจำกัด ขอบคุณฉันเป็นคนที่โชคดีและมั่งคั่งเหลือเกิน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในทุกๆวัน ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวย ฐานะของฉันเติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีอาชีพมหัศจรรย์ทำให้ฉันมีความสุขกับตัวเองและครอบครัวและคนที่ฉันรัก อาชีพของฉันยังส่งคุณค่าให้กับผู้คนเติบโตอย่างมากมาย ขอบคุณที่ฉันได้เรียนรู้และเติบโตในทุกๆด้าน ขอบคุณศักยภาพของฉันในทุกๆวันของชีวิต ขอบคุณที่ฉันสำนึกรู้คุณในชีวิต ขอบคุณทุกลมหายใจของฉัน ขอบคุณทุกการลงมือทำของฉัน ขอบคุณในทุกๆวันที่ฉันได้ทำสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองและผู้คน ขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินจากพ่อแม่ของฉัน ขอบคุณอาหารที่ดูแลฉันด้วยความรักและเมตตาในทุกๆวัน ทำให้ฉันมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง มีสุขภาพดี ขอบคุณพืชและสัตว์ที่ต่อลมหายใจให้ชีวิตของฉันเป็นประโยชน์แก่โลกมนุษย์ ขอบคุณจักรวาลที่เอื้อและสนับสนุนฉันในทุกๆวัน ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่รักฉันและมอบร่างกายอันทรงพลังให้กับฉัน ขอบคุณความรู้จากครูบาอาจารย์ที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรของฉันทั้งโลกออนไลน์ ฉันเป็นผู้ที่ปรารถนาดีต่อผู้คน ขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดมาจนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่มีจิตวิญญาณเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรแต่สิ่งที่ดีมาให้กับฉันทุกวัน ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่ดูแลฉันมาเป็นอย่างดี ขอบคุณหัวใจของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ขอบคุณที่ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น ขอบคุณที่ฉันเคารพตัวเองอย่างตั้งใจที่สุด ขอบคุณหัวใจของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความซื่อสัตย์สวยงาม ขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้รับแต่สิ่งดีๆและโอกาสดีๆ ขอบคุณบ้านของฉันและห้องนอนของฉันที่ทำให้ฉันมีอาณาจักรที่ให้ทำเงินล้านในทุกๆวัน ขอบคุณอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตของฉันให้มีความสุข ขอบคุณหนังสือที่ฉันได้อ่านทุกเล่ม ทำให้ฉันได้รับความรู้อย่างมากมาย และได้นำความรู้นั้นไปส่งต่อผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณสามีหรือภรรยาและลูกที่น่ารักของฉัน ทำให้ฉันมีความสัมพันธ์อันยอดเยี่ยม ขอบคุณที่ดูแลและใส่ใจฉันเป็นอย่างดี ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วจักรวาลที่อยู่เคียงข้างฉัน สนับสนุนฉันให้ฉันมีความโชคดีในทุกๆวัน ขอบคุณคอมพิวเตอร์และมือถือ ตลอดจนโน้ตบุ๊กของฉัน ที่ทำให้ฉันได้ทำงานอันล้ำค่าและเป็นประโยชน์ต่อผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณที่ตัวฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดี มีทัศนคติที่ดี มีมุมมองที่ดี ขอบคุณตัวเองที่คิดบวก ขอบคุณตัวเองที่ไปต่ออยู่เสมอ ขอบคุณตัวเองที่เก่งมากๆ ที่ผ่านสถานการณ์ต่างๆ มาได้จนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่รักษาอารมณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้ามาในบัญชีของฉัน และทำให้ฉันได้ใช้มาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณหัวใจที่แข็งแกร่งของฉัน ที่มีพลังอย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ที่มีไอเดียอย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน เป็นสิ่งที่พิเศษที่ทำให้ชีวิตของฉันมีคุณค่าและมีความหมาย ขอบคุณตัวเองที่มีอารมณ์ในเชิงบวกในทุกๆวัน ขอบคุณตัวฉันที่มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ร่างกายของฉันทำงานได้อย่างเป็นระบบ ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นชัดเจน ขอบคุณใบหูของฉันที่ได้ยินชัดเจน ขอบคุณฟันของฉันที่แข็งแรง บดเคี้ยวอาหารได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณปากของฉันที่เป็นวาจาประกาศสิทธิ์ของฉันพูดแต่สิ่งที่ดี ขอบคุณกล่องเสียงของฉันและเส้นเสียงของฉันที่มีประสิทธิภาพ เส้นเสียงของฉันดึงดูดผู้คนมาซื้อสินค้าของฉันมากมาย ขอบคุณปอดของฉันที่แข็งแรง ขอบคุณทุกๆอวัยวะของร่างกายของฉัน ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกๆวัน ขอบคุณดวงตาของฉัน ที่มองเห็นได้ชัดเจน มองเห็นแต่สิ่งที่ดีและโอกาสที่ดีๆ ขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันได้รับฟังเสียงชัดเจน เสียงทั้งภายในตัวฉัน และเสียงของโลกภายนอก ได้ยินแต่สิ่งที่ดีงาม ขอบคุณจมูกของฉัน ที่ได้รับแต่กลิ่นอายแห่งความสุขของชีวิต อันอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณปากของฉัน ที่มีเมตตา มีเสน่ห์ พูดจาแต่สิ่งที่ดี มีวาจาประกาศสิทธิ์ ขอบคุณใบหน้าของฉัน ที่เด้งเด็กเหลือเกิน ขอบคุณเส้นเสียงของฉัน ที่ทำให้ฉันมีเสียงอันทรงพลัง มีเมตตามหานิยม ขอบคุณแขนและมือทั้งสองข้างของฉัน ที่ทำให้ฉันหยิบจับอะไรก็สะดวกสบาย ขอบคุณหัวใจที่แข็งแรงของฉัน ที่สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณหลอดเลือดของฉัน ที่ทำงานได้อย่างดี ขอบคุณเส้นเลือดของฉัน ที่แข็งแรง ขอบคุณไตของฉัน ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณระบบกรองของเสียของร่างกายของฉัน ขอบคุณตับและถุงน้ำดี ทำงานได้อย่างมีระบบ และมีประสิทธิภาพ ขอบคุณอวัยวะภายในของฉัน ที่สมบูรณ์แบบ และเป็นระบบ ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณอวัยวะทั้งหมดในร่างกายของฉัน ทำงานได้อย่างสมดุลเป็นอย่างดี ขอบคุณทุกๆส่วนของร่างกายของฉัน ที่แข็งแรง ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของฉัน ที่มีพลังไร้ขีดจำกัด ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ที่ทรงพลัง และมีภูมิปัญญา อันทรงพลังที่จะซ่อมแซม เจริญเติบโต และทำงานได้อย่างสมดุลพร้อมกัน ขอบคุณธาตุทุกธาตุในร่างกายของฉัน ร่างกายของฉันแข็งแรง กระดูกของฉันแข็งแกร่ง และมีน้ำหล่อลื่นเต็มไปหมด ในข้อต่อทุกๆส่วนของร่างกาย ขอบคุณกล้ามเนื้อของฉัน ที่ทรงพลังทุกๆส่วน ขอบคุณคุณภาพชีวิตที่ดี ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ ไร้ขีดจำกัด ขอบคุณ ฉันเป็นคนที่โชคดีและมั่งคั่งเหลือเกิน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ที่เจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าในทุกๆวัน ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวย ฐานะของฉันเติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีอาชีพมหัศจรรย์ทำให้ฉันมีความสุขกับตัวเองและครอบครัวและคนที่ฉันรัก อาชีพของฉันยังส่งคุณค่าให้กับผู้คนเติบโตอย่างมากมาย ขอบคุณที่ฉันได้เรียนรู้และเติบโตในทุกๆด้าน ขอบคุณศักยภาพของฉันในทุกๆวันของชีวิต ขอบคุณที่ฉันสำนึกรู้คุณในชีวิต ขอบคุณทุกลมหายใจของฉัน ขอบคุณทุกการลงมือทำของฉัน ขอบคุณในทุกๆวันที่ฉันได้ทำสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองและผู้คน ขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินจากพ่อแม่ของฉัน ขอบคุณอาหารที่ดูแลฉันด้วยความรักและเมตตาในทุกๆวัน ทำให้ฉันมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง มีสุขภาพดี ขอบคุณพืชและสัตว์ที่ต่อลมหายใจให้ชีวิตของฉันเป็นประโยชน์แก่โลกมนุษย์ ขอบคุณจักรวาลที่เอื้อและสนับสนุนฉันในทุกๆวัน ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่รักฉันและมอบร่างกายอันทรงพลังให้กับฉัน ขอบคุณความรู้จากครูบาอาจารย์ที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรของฉันทั้งโลกออนไลน์ ฉันเป็นผู้ที่ปรารถนาดีต่อผู้คน ขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดมาจนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่มีจิตวิญญาณเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรแต่สิ่งที่ดีมาให้กับฉันทุกวัน ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่ดูแลฉันมาเป็นอย่างดี ขอบคุณหัวใจของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ขอบคุณที่ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น ขอบคุณที่ฉันเคารพตัวเองอย่างตั้งใจที่สุด ขอบคุณหัวใจของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความซื่อสัตย์สวยงาม ขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้รับแต่สิ่งดีๆและโอกาสดีๆ ขอบคุณบ้านของฉันและห้องนอนของฉันที่ทำให้ฉันมีอาณาจักรที่ให้ทำเงินล้านในทุกๆวัน ขอบคุณอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตของฉันให้มีความสุข ขอบคุณหนังสือที่ฉันได้อ่านทุกเล่ม ทำให้ฉันได้รับความรู้อย่างมากมาย และได้นำความรู้นั้นไปส่งต่อผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณสามีหรือภรรยาและลูกที่น่ารักของฉัน ทำให้ฉันมีความสัมพันธ์อันยอดเยี่ยม ขอบคุณที่ดูแลและใส่ใจฉันเป็นอย่างดี ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วจักรวาลที่อยู่เคียงข้างฉัน สนับสนุนฉันให้ฉันมีความโชคดีในทุกๆวัน ขอบคุณคอมพิวเตอร์และมือถือ ตลอดจนโน้ตบุ๊กของฉัน ที่ทำให้ฉันได้ทำงานอันล้ำค่าและเป็นประโยชน์ต่อผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณที่ตัวฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดี มีทัศนคติที่ดี มีมุมมองที่ดี ขอบคุณตัวเองที่คิดบวก ขอบคุณตัวเองที่ไปต่ออยู่เสมอ ขอบคุณตัวเองที่เก่งมากๆ ที่ผ่านสถานการณ์ต่างๆ มาได้จนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่รักษาอารมณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้ามาในบัญชีของฉัน และทำให้ฉันได้ใช้มาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณหัวใจที่แข็งแกร่งของฉัน ที่มีพลังอย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ที่มีไอเดียอย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน เป็นสิ่งที่พิเศษที่ทำให้ชีวิตของฉันมีคุณค่าและมีความหมาย ขอบคุณตัวเองที่มีอารมณ์ในเชิงบวกในทุกๆวัน ขอบคุณตัวฉันที่มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ร่างกายของฉันทำงานได้อย่างเป็นระบบ ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นชัดเจน ขอบคุณใบหูของฉันที่ได้ยินชัดเจน ขอบคุณฟันของฉันที่แข็งแรง บดเคี้ยวอาหารได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณปากของฉันที่เป็นวาจาประกาศสิทธิ์ของฉันพูดแต่สิ่งที่ดี ขอบคุณกล่องเสียงของฉันและเส้นเสียงของฉันที่มีประสิทธิภาพ เส้นเสียงของฉันดึงดูดผู้คนมาซื้อสินค้าของฉันมากมาย ขอบคุณปอดของฉันที่แข็งแรง ขอบคุณทุกๆอวัยวะของร่างกายของฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันรักทุกสิ่งที่อยู่รายรอบตัวฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ